โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีทุกท่านนะครับเป็นผมบอลที่เช่นเคยครับอยู่ในเกม เอ่อ Five Nights at Freddy's นะครับผม เอ่อเสียงเกมอาจจะดังไปหน่อย เออ ไม่อยากเล่นอะ เป็นเกมผีเกมที่สองที่เล่นมั้ง ถ้าต่อจาก The Mimic กันนะ โอเคครับ part แรกน่าจะคืนที่หนึ่งกับคืนที่สอง Let's go ขอไม่แปลนะ โอเคนะ โอ้เสียงเกมก็ดังเลย คืนที่หนึ่ง หนึ่งเที่ยงคืน โอเค เกมนี้ เออผมพอจะได้เป็นอยู่มั้ง มั้ง โอเค เปิดมาเราจะมีแท็บเล็ต ไหนมันรับโทรศัพท์ อันนี้ผมไม่รู้ แต่แม่งดังมาก เราจะให้ดูไอ้สามตัวนี้ แล้วก็ไอ้ตัวตรงนี้ไม่ดู เดี๋ยวก็รู้
Hello? Hello, hello?
โอ้
Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
แป๊บ
Um, I actually worked at that office before you.
ดังเลย
I'm finishing up my last week. To close the doors only if absolutely necessary.
โอเคทุกคน ตอนนี้เอ่อ ปล่อยให้เอ่อเจ้า หน้าที่ทำงานเอ่อ
Gotta conserve power.
ตอนนี้ อ่ะ
All right, good night.
วัน วันนี้เดิน ไม่ น่าจะไม่มีอะไร มันเดินแค่ตัวเดียวเอง ชิก้า หรือตัวเฟรดดี้ยังไม่เดิน โอเค มาพูดถึง มันมีอยู่สามตัวตอนนี้ที่ผมรู้จักคือ เอ่อ บันนี่ เอ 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 เห็นโปสเตอร์ไหม บันนี่เป็นตัวฝั่งซ้าย เอ่อ เฟรดดี้ตรงกลาง ชิก้า ฝั่งขวา เออ อยู่ไหนแล้วนะ โอเค ยังอยู่ที่เดิม คืนแรกยังไม่มีอะไรอ่ะ ดูจากทรง เก็บแบตไว้อะ เออ วิธีเก็บแบตก็ง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้อะไร แต่คือหลังๆผมว่ามันน่าจะต้องใช้เยอะมาก โอ้ย ไม่มีเว็บแคม ไม่มีที่นอน ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้ยังไม่มีอะไร ฮะ โอเค เฟรดดี้ยังเหมือนเดิม อืม อันไหน ยัง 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 คืนแรก เฮ้ย ชิก้าเดิน ชิก้าเดิน เดินฝั่งนี้ เอา หายละ โอเค อยู่ฝั่งนี้จริงด้วย โอ้โห กลับไปแล้ว โอเค ชิก้ายังอยู่ที่เดิม เฟรดดี้ยังอยู่ที่เดิม โอ้โหยังไม่ไปเลย โอ้ย โอ้ย เออหน้า โอ้โหยังไม่ไป เฟรดดี้หันหน้า โอ้โหยังไม่ไปเลย ยัง ยังไม่ไปหรอ โอเคไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้ากล้า โอเคยังอยู่รอด เออตอนนี้ยังไม่มีอะไร อาจจะเออเออเห็นแบบ มองหัวไหนเปิดปิดแท็บเล็ต โอเคยังอยู่ที่เดิม เอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยไอ้ล็อกซี่ล็อกซี่ โอ้ เฟรดดี้มาล็อกซี่ยังอยู่ที่เดิม เดี๋ยว ปิดไว้ก่อนเลย เอ่อตอนนี้อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย ชิก้ายังไม่มา โอ้ยโอ้ย เสียงอะไร โอ้ยโอ้ยมันไต่ท่อ ล็อกซี่ปล่อยท่อล็อกซี่ไต่ท่อ เอ้าไม่ได้ไต่อะ ตัวอะไรต่อยอ่ะ ไม่เสียงอะไร เฮ้ยมันดังแล้วมันดังแล้ว โอ้ยบอนนี่ยังอยู่ที่เดิม ไอ้ชิก้าอยู่ไหน โอเคชิก้านี่ โอเคเฟสทุกตัวยังอยู่รอด คือแบบนั้น ใครเดินอะไรวะ โอ้โห โอเคจบคืนแรกนะครับ เจอของดีสองรอบ เอ่อ คืนที่สอง มา โอ้โหเฟสเฟสเฟสเดินเฟสเดิน เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เฟส วันนี้
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
เอ อ ปวดฟัน
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
โอ้ยเดินเดินไปไหนแล้ว โอ้เดินเดิน
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
โคตรเร็วอ่ะ โอ้ชิก้าชิก้าอยู่ไหน
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
ชิก้าอยู่ ไหน
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your doors.
โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคเจอ
So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
โอ้โห
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that.
ยังอยู่ที่เดิมกัน
Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
เฟด ดี้อ่ะ
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
โอเคเฟดดี้ยังอยู่ที่ เฮ้ยเดินแล้วเฟดดี้เดิน
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
โอเค
Uh, talk to you soon.
เอาแล้วไง เจอของดีละ ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิมโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฉียดสะดุ้งอ่ะ โอเค โอ้ไม่ไม่ไปนะ คือผมก็ไม่เฮ้ยอะไร โอ้มันยังไม่ไป เก็บแบตหน่อยก็ดี โอเคยังไม่มีอะไร อืม เดินไปยัง โอเคเดินไปแล้ว ชิก้ายังไม่เดินนะ โอ้ล็อกซี่ล็อกซี่ แค่สี่ตัวยังยากเลยนะเนี่ย เฟรดดี้ไม่ค่อยขยับอ่ะ ไม่เป็นไร ชิบหายแล้วชิก้า ชิก้า ไต่ท่อมาแน่ โอ้ยแค่ตีสองเนี่ย ไม่คืนสอง เปิดเปิดไฟเยอะ โอ้บอนนี่ตอนนี้กลับมาแล้ว เออชิก้าไหนวะ ชิก้าหายตอน คือผมมองไม่เห็นนะหน้าจอผม โอ้ยแบตจะหมดแล้วเนี่ย ไป ผมใกล้ตายแล้วเนี่ย โอเคชิก้ากลับไปแล้ว โอเคไปแล้ว เออเออ โอ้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 แบตเหลือยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค ตอนนี้ รอเช้า โอเค โอ้โอ้ ไง ชิก้าหาย ชิก้าหาย เช็ดมือจะชิบหายแล้ว ปิด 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 ได้ไหม เขี่ยแล้ว ไม่เอา ไอ้ทนมัม ส่งมุกเถอะ อ้า โอ้โอ้เสียงเดินมาแล้ว เสียงเดินมาแล้ว อ้าเฟดดี้ ไม่ เฟดดี้ อย่า อย่า โอ้โอ้ฮะ อย่าจำเกมแบบนี้ ขอร้อง เอ้า เออ เอา อ้า โอ้พระเจ้า เอาใหม่ แบตหมดก่อน เฟดดี้ อีเวน คนอะไรแต่ตายคืนที่สอง เอาใหม่ เออครับ ตอนนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวเพิ่งไปทำอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่ จะสิบแล้วเนี่ย คลิปแล้วเนี่ย ผมยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห โอเค ยังอยู่ตรงนี้นะ วันนี้ยังอยู่ตรงนี้ เอากลับไปที่เดิม ชิก้าอยู่ไหน ว่าชิก้าอยู่นี่ อืม เฟรดดี้เหมือนจะไม่เล่นนะ เอา เจ็ด โอเคมาแล้ว เสียงอย่างนี้แปลว่ามาแน่ เร็วตีสี่แล้ว ไปเลยสามสิบสี่ งานยาวแล้วงานยาว เฮ้ยเดินมันเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ คืออะไร มีแบบนี้ด้วยเหรอ โอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ มันคืออะไร ไม่เคยเห็น ไปแล้ว เช็คโอ้ยไปด้วย โอเคชิก้ากลับไปนู่น โอ้ยเอาอีกแล้ว คนนี้อะไร โอ้ ไม่มีคนข่วนผมเหรอ แบบเออ อะไรวะ คือแบบ อ่าพูดไม่ออกเหมือนแฮกระบบอะไรแบบนี้เหรอ เออ โอเค ชิก้ามันชอบมันผม โอ้ ว้าว <laughs> โอเคเดินกลับไปแล้วเอ้ยเฟรดดี้อ่ะ อยู่ที่เดิม พอดี โอเคน่าจะหกโมงละ โอเคไปละ ไม่กลับมารอบสองใช่ไหม อีกแล้วอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเล่นอีกแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เย่ หกโมงแล้ว อ่ะ โอเค โอเคครับทุกคนมา อืม เอาละนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะ มีความเห็นอะไรอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ